ตั้งแต่เปิดบริษัทถึงตอนนี้คือประมาณห้าปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบ
ฮะ อ่าธุรกิจมันก็จะมีช่วงขึ้นช่วงลงมีไหม
ใช่ค่ะมีค่ะ
แล้วแบบว่ามันมีช่วงไหนที่แบบมันเป็นช่วงยากลำบากของเราแล้วเราผ่านมาได้ไงครับ
ช่วงยากลำบากก็คือช่วงที่แบบทีมห้าสิบคนเอ่อออกประมาณสิบกว่าคน
อืม อืม
นะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้จริงๆทีมเราก็เหลือแค่ประมาณสิบกว่าคนเองนะคะ ค่ะค่ะก็ออกไปแล้วสี่สิบคนอ่ะพี่แบงค์ค่ะเป็นช่วงที่แบบ
อืม
เราทำอะไรผิดวะอะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบไม่ใช่คนที่มีจิตวิทยาในการดูแลคน
อืม
แล้วเราไม่ใช่คนแบบ nice แล้วเราเราเป็นคนที่แบบ hard อ่ะเออแบบเหมือน
อืม
เราเป็นคนห้วนอ่ะเออพี่แบงค์แล้วแบบ
อืม
เรา recruit เขาเข้ามาเรา train เขาเราทำให้เขาเก่งใช่เราทำให้เขาเก่งจนเขาแบบแบบ มีทีมได้ทำอะไรของเขาได้อะไรเงี้ยแต่เราไม่สามารถรักษาเขาให้เขารักเราได้
อืม อืม
เอออันอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนที่ตัวเองแบบพัฒนาอยู่พัฒนายังไงมันก็แบบมันก็ฝืนการเป็นของตัวเองไม่ได้เพราะเราอ่ะเป็นคนที่แบบเธอทำได้เธอต้องทำเธอต้องแบบมันแบบเหมือนทุกคนทำได้หมดทุกอย่างไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้เธอทำซะอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็เป็นคนประมาณอย่างนั้นแล้วเขาก็
อืม อืม <chuckles> อืม อืม
เขาก็ทำนะแต่แบบทำไปร้องไห้ไปอ่ะแล้วเขาก็เกลียดเราทีหลังอ่ะพี่แบงค์เออมันจะประมาณอย่างนั้นนะคะ
อ่า อืม